ไม่ต้องดูตรงนี้เป็นหลัก ก็ สายมันจะมีสองเส้น สีเหลืองกับสีชมพู สีเหลืองคือไฟตรง สีชมพูคือไฟเลี้ยง สีดำคือเส้นกาว ก็ให้เสียบเข้าที่ ไฟอเนกประสงค์กับไฟวิทยุสองเส้นเนี้ย ที่เป็นไฟบวกเนี่ย ต้องเสียบเข้าเนี่ยนะครับนะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้เป็นหลัก แค่นั้นเองแล้วก็ดำก็เข้าตัวถัง สายแล้วก็เก็บ ขึ้นเลย อันนี้ก็ปิดเหมือนเดิม